สวัสดีครับผมพัฒน์พัทระครับผมนี่คือคลิปอีกคลิปหนึ่งครับที่ผมจะมารีวิวนะครับที่อยู่ในช่องฟอร์ด พระประแดง Official ที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับก็คือเจ้าตัว Ford Everest นะครับรุ่นในปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นี่เองนะฮะตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโฉมสุดท้ายรุ่นสุดท้ายที่ว่าก่อนจะถูกปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นตัว Next-Gen นั่นเองนะฮะผมต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่า มีฟีเจอร์อะไรกันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้ที่มีความใกล้เคียงหรือว่าเหมือนกันกับตัว Next-Gen Everest นั่นเองที่สำคัญครับผมนอกจากความเหมือนกันแล้วนะฮะผมอยากจะบอกว่ารถข้างๆผมคันนี้ฮะ ส่วนลดครับจะอยู่ที่ถึง สองแสน บาทกันเลยทีเดียว สองแสน บาทที่ว่าลดไปแล้วแล้วแถมยังได้ฟีเจอร์อะไรที่เหมือนกับตัวรุ่นใหม่กันบ้างเดี๋ยวผมจะให้มาดูกันทีละจุดนะครับเดี๋ยวผมให้ดูมุมแรกกันก่อนด้านหน้าของเขานะครับดีไซน์คงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าตัวรถเขาเก่าอยู่แล้วนะฮะที่ไฟหน้าของเขาเนี่ยนะฮะไฟหน้าเขาตรงนี้จะเป็นไฟหน้าที่มีระบบที่เขาเรียกว่า ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินะครับซึ่งจะเหมือนในตัว Next-Gen นั่นเองนะฮะก็ให้มากับรถอยู่แล้วนะครับโดยที่ไม่ต้องไปเหมือนกับไปใช้ตัวใหม่กันเลยทีเดียวนะฮะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวใบปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะครับซึ่งจะอยู่บริเวณ เหนือฝากระโปรงขึ้นมาสักนิดนึงนะครับตรงนี้อ่าอันนี้เป็นแบบใบปัดแบบออโต้นั่นเองนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้ก็ให้กันมาก็ในตัวเก่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเราจะเห็นเป็นเซ็นเซอร์กะระยะนะครับซึ่งให้มาด้านหน้าอยู่เนี่ยประมาณหกจุด อ่าจะเห็นเป็นแนวลักษณะหกจุดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะไปรวมกับข้างหลังด้วยนะครับรวมแล้วทั้งรถเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก แปดจุดด้วยกันนะครับซึ่งเซ็นเซอร์ตรงนี้จะไปขมวดรวมกันกับระบบที่เขาเรียกว่าช่วยถอยจอดแบบอัจฉริยะนั่นเองนะครับเวลาถอยเทียบข้างนะครับตามริมถนนตรงนี้ก็จะช่วยได้นะครับจะเหมาะมากครับผมสำหรับสุภาพสตรีซึ่งบางทีบางครั้งเราไม่ได้คุ้นเคยกับรถขนาดใหญ่ๆลักษณะประมาณนี้เราไปขับใช้งานอยู่ในเมืองหรือตามท้องถนนตรงนี้ก็จะช่วยเข้าไปได้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับผมเครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบ bi-turbo นั่นเองเทอร์โบคู่นะครับกำลังแรงม้าก็อยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้านะครับก็จะให้มากกว่าตัวใหม่นิดหน่อยนะฮะแทบจะมีความแตกต่างกันนะครับแล้วเรื่องของเกียร์เนี่ยตัวรถเขาเกียร์จะใช้ลักษณะเป็นเกียร์แบบสิบ speed นะครับออโต้แบบสิบ speed ก็ให้เรื่องของความประหยัดนะครับความนุ่มนวลในการขับรวมไปถึงเรื่องของความสปอร์ตในการขับขี่ด้วยนะฮะเพราะตัวเกียร์เขาก็ผมจะไป เขาเรียกว่าไปเหมาะกับการใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลายบทจะเหยียบก็เหยียบได้นะครับบทจะประหยัดก็ประหยัดได้อีกเช่นเดียวกันแล้วที่สำคัญครับผมคันนี้ฮะเป็นระบบ four wheel drive นั่นเองนะครับเป็นระบบ four wheel แบบ full time นะครับมีสามารถปรับโหมดต่างๆได้นะฮะซึ่งอุปกรณ์พวกนี้เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในกันอีกทีหนึ่งกันแบบชัดๆนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ต่อบริเวณด้านข้างด้านข้างรถของเขานะฮะ ตัวล้อจะใช้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะใส่ยาง สองหกห้า อันนี้ยางตัวเดิมสเปคเดิมนะครับเป็นยาง highway terrain ตัวนี้ก็เหมาะกับการใช้งานแบบพื้นที่ถนนแบบ on-road นะครับถ้าหากใครอยากที่จะเอาไปใช้แบบออฟโรดนะครับติดติดติดแค่เปลี่ยนยางอย่างเดียวนะฮะจบเลยเป็นยางเอาแบบเรียกว่าออกแนว all terrain นะฮะก็ใช้ได้ทั้งบนถนนดำแล้วก็บนถนนฝุ่นนั่นเองนะครับแล้วที่สำคัญฮะที่จุกลมนี่ตรงนี้ข้างในเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์ในการตรวจจับวัดแรงดันลมยางตัวใหม่ก็มีตัวเก่าก็มีนะฮะแถมลดอีก สองแสนต่างหากผมบอกว่าไม่คุ้มได้ยังไงนะฮะแบบนี้ทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่อยๆข้างๆนะครับตัวด้านข้างเนี่ยก็ดีไซน์ตามแบบฉบับอาจจะเรียบๆไม่ได้มีอะไรมากแต่ที่สำคัญอ่าลืมบอกนี้ไปราวหลังคานะครับใครอยากติด rack ใครอยากไปเที่ยวนะฮะข้างบนตรงนี้จะมีอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าราวหลังคามาให้ก็งับใส่ไปเลยฮะแล้วแพ็คของแพ็คของอยู่ข้างบนอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับโอเคทีนี้จะตามมาต่อที่ด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวฝาท้ายแบบไฟฟ้า อ่าตัวนี้นะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองตัวนี้มีความพิเศษนิดนึงคือว่าเขาจะมีระบบเขาเรียกว่าเป็น hands-free อ่าผมต้องใช้คำว่า hands-free เดี๋ยวผมลอง test ปิดก่อนระบบ hands-free เนี่ยตัวนี้มันจะสะดวกสบายมากนะครับสมมุติถ้าเกิดว่าเราถือรีโมทมาอันนี้รีโมทของตัวรถนะครับผมถือมาอยู่ในระยะใกล้ๆแล้วต้องการเปิดรถเลยโดยใช้ขาเตะนะครับสมมุติถ้าเกิดกรณีบางทีเรามีของนะฮะหอบอยู่ที่ตามแขนเรามาเยอะๆนะครับอยากเปิดแบบสบายๆวิธีการใช้งานนะครับกับตัวฝาท้าย hands-free นี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะครับเพียงเอารีโมทนะครับติดอยู่กับตัวเรานั่นเองนะครับแล้วเวลาใช้งานนะครับเราทำการเตะครับผมเบาๆไปที่ฝาท้ายครับลักษณะนี้ อ่าจะสังเกตครับผมเปิดได้แบบง่ายๆตรงนี้ก็มีกันตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วลักษณะนี้นะฮะตัวรุ่นใหม่ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยเราจะเห็นลักษณะเป็นเบาะเป็นเบาะแบบเจ็ดที่นั่งกันเลยตรงนี้แล้วก็ที่เป็นฟีเจอร์สำคัญของเขาก็คือเบาะด้านหลังนะครับเบาะแถวหลังเนี่ยจะสามารถพับได้แบบไฟฟ้านะฮะลักษณะนี้อ่า พับลงไปเลย นะฮะเบาะสังเกตว่าอาจจะกลับขึ้นมาเพราะว่าเบาะตรงแถวกลางของเขามีการเอนมากกว่าปกติอันนี้จะเป็นเรื่องของระบบ safety นะครับถ้าอยากพับราบไปเลยก็คืออาจจะขยับเบาะแถวสองนิดหน่อยอันนี้เป็นเรื่องของเงื่อนไขในการใช้งานนิดนึงนะครับ โอเคลักษณะนี้ผมก็เปิดให้ดูกันเลยนะฮะส่วนถัดมาครับนั่นก็คือในส่วนของตัวบริเวณภายในนั่นเองภายในมีอะไรเดี๋ยวผมให้ทุกคนตามมาดูด้วยกันนะครับมาตรงนี้เลยฮะภายในนะครับเดี๋ยวดูนะครับ อ่าเราเปิดไปดูเลยฮะ ข้างในตรงนี้เราจะเห็นเป็นเบาะสี Conyac อ่าผมต้องใช้คำนี้นะครับเป็นเบาะสี Conyac สี Conyac ก็จะเป็นออกแนวสีเบจๆหน่อย ให้โทนความรู้สึกคล้ายๆกับรถยุโรปเดี๋ยวผมจะทำการเปิดไฟนะฮะเปิดไฟให้ทั่วเลยเราจะได้เห็น ภายในกันแบบสวยๆอ่าลักษณะนี้หน้าตาตัวรถภายในก็จะประมาณนี้นะครับและที่สำคัญครับผมอ่าอย่างที่ผมบอกเมื่อตอนแรกก็คือเรื่องของตัวโหมดปรับในการขับขี่ต่างๆนะครับเรื่องระบบ โฟร์ wheel ก็จะอยู่ด้านล่างบริเวณนี้ อ่าตรงนี้ก็จะปรับได้ด้วยกันถึงสี่โหมดนะครับมี normal mode ขับบนถนนปกติมีเขาเรียกว่าแบบขับบนถนนโคลนถนนลื่นนะฮะมีขับอยู่บนทรายไว้สำหรับตะกุยแล้วก็เอาไว้สำหรับปีนป่ายก็ผมต้องบอกว่าสี่โหมดนี่ถ้าใช้ออฟโรดก็ ต้องเรียกว่ามันก็ครบแล้วนะฮะมันก็ถือว่าพร้อมเพรียงกับการใช้งานแล้วนะฮะใครอยากจะตะกุยติดลมติดลมอะไรยังไงใช้ตัวนี้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วแถมตัวรถเนี่ยเป็น โฟร์ wheel แบบ full time ด้วยนะครับเวลาขับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจัดการปรับให้เองนะครับใครที่ไม่คุ้นรถ โฟร์ wheel ผมต้องบอกคันนี้ถ้าใช้เป็นตัวเริ่มต้นในการใช้งานจริงๆผมก็บอกว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ส่วนหน้าจอครับตรงนี้จะเป็นหน้าจอแบบ Sync สาม อ่า Sync เวอร์ชันที่สามนะครับซึ่ง Sync ปัจจุบันในตัว Next Gen เนี่ยเป็น Sync เวอร์ชันสี่ความข้อดีของ Sync สามก็คือว่าตัวนี้จะสามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ซึ่งตัวใหม่ต่อได้ตัวเก่าก็ต่อได้เช่นเดียวกันนะครับก็วิธีต่อไม่ยากนะฮะก็เสียบสาย แบบสายชาร์จนะฮะ ยู เอส บี จากตัวโทรศัพท์มือถือของเราแล้วก็เสียบเข้าตัวเครื่องเสียงก็ใช้งานได้แล้วนะครับไม่ได้ยุ่งยากแล้วซึ่งหาสาย ยู เอส บี หาซื้อได้แบบง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อหรือว่าร้านขาย gadget ทั่วๆไปนะครับก็ซื้อได้ไม่ยากลักษณะนี้จริงๆผมต้องบอกว่าในรถยังมีฟีเจอร์เยอะนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเบาะไฟฟ้าเอ่ยชุดหน้าปัดตรงนี้เอ่ยที่ผมกำลังเห็นอยู่นะครับเดี๋ยวผมใส่ insert เข้าไปให้อีกทีก็จะเป็นตัวหน้าปัดในการบอกสถานะต่างๆตัวรถและเป็นเมนูภาษาไทยตรงนี้เป็นฟีเจอร์อีกเยอะแยะมากมายนะฮะที่ผมต้องบอกว่าจริงๆให้มาไม่ต่างกันกับตัว Next Gen เลยและที่สำคัญครับ ให้ส่วนลดถึง สองแสน บาทนะฮะ ผมต้องบอกว่าไม่พลาดไม่ได้แล้วนะฮะสำหรับคันนี้ครับผม ในด้านของราคานะครับสำหรับเจ้า Everest คันนี้เนี่ย Bi-Turbo สี่คูณสี่ อันนี้ผมลืมบอกสีขาวมุกนะฮะแล้วแถมเบาะข้างในเป็นสีแบบสี Conyac เป็นสีเบจนั่นเองนะครับส่วนราคาตัวรถนะฮะจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแถมส่วนลดให้อีก สองแสน บาทนะครับ สองแสน นี้ลดราคาตัวรถหรืออยาก ใส่อุปกรณ์ตกแต่งเยอะๆนะฮะเอามาใส่กับตรงนี้ก็ได้แล้วแต่คุณชอบเลยนะครับนะฮะแล้วถ้าเกิดใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสนใจตัวรถคันนี้ผมต้องบอกว่าเหลือคันสุดท้ายในโชว์รูมแล้วนะฮะนะฮะส่วนลดเยอะๆอย่างนี้หาไม่มีแล้วนะครับในประเทศนี้แล้วก็อยากจะก็เรียกว่าไงอยากดูตัวรถเป็นๆนะครับก็มาที่โชว์รูมกันได้เลยนะครับที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมมีแต่เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคันรถคันต่อไปที่ผมจะรีวิวนั่นเองนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนสำหรับรถคันนี้หรือว่าลักษณะการพูดของผมนะครับพูดผิดพูดถูกยังไงก็คอมเมนต์ลงมาข้างล่างด้านล่างได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับผมคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันครับ